สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสายตรวจภาษา รับหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูล และให้คำแนะนำการใช้ภาษาไทย หากท่านพบการใช้คำในภาษาไทยที่ชวนให้สับสน ขอให้แจ้งผ่านมาทางแฟนเพจของสถาบันเรานะคะ วันนี้ทีมสายตรวจภาษาของเราลงพื้นที่ไปสำรวจการใช้ภาษาไทยกันถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จะได้ข้อมูลอะไรมารายงานกันบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ
มาพระนครศรีอยุธยาทั้งที พลาดไม่ได้ ต้องไปไหว้พระสักการะพระมหาเจดีย์ที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับ ทีมสายตรวจภาษาอย่าลืมทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้ภาษาด้วยล่ะครับ
ไปลูกเราไปบังสุกุลกัน
คำว่า บังสุกุลคำนี้น่าสนใจครับ
เมื่อกี้นี้คุณพี่พูดว่าอะไรนะคะ
อ๋อจะพาลูกสาวไปบังสุกุลนะคะ
พี่จะไปไหนนะคะ
ไปบังสุกุลนะคะน้องมีอะไรหรือเปล่าคะ
อยากจะบอกว่าคุณพี่ออกเสียงผิดแล้วนะคะ เราลองไปฟังคนอื่นออกเสียงกันดูบ้างไหมคะ ว่าเขาจะออกเสียงกันว่าอย่างไร
บังสุกุล
บังสุกุล
บังสุกุลค่ะก็คือได้ยินมาแบบนี้
เคยได้ยินเป็นบังสุกุลมากกว่านะคะ
ได้ยินมาตั้งแต่เล็กน้อยก็ได้ยินว่าบังสุกุลค่ะ
บังสุกุลครับ
บังสุกุล
เกือบจะทุกคนเลยค่ะที่ออกเสียงผิด เราลองมาฟังให้ชัดๆนะคะ ที่ถูกต้องต้องอ่านว่าบังสุกุลค่ะ ไม่ใช่บังสุกุล ขอย้ำนะคะ บังสุกุลค่ะ จะต้องมีสระอุด้วยนะคะ จึงจะออกเสียงและสะกดได้ถูกต้องตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ต้องเรียกว่าบังสุกุลหลงเรียกผิดมาตั้งนานเนี่ยบังสุกุล
ค่ะ
บังสุกุลนะคะ
เยี่ยมมากค่ะ คุณผู้ชมทราบแล้วก็ลองออกเสียงกันให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพื่อช่วยกันอนุรักษ์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการสายตรวจภาษา ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ